ครับบรรยากาศที่ ศาลปู่ดำเนาะครับวัดป่าบ้านเล่า ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีพี่น้อง ทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับนี่คือภาพบรรยากาศในตอนนี้นะครับ
จีนน้ำยามะม่วงสุก
คุณพี่ท่านนี้นะครับเพิ่นกะฝัน
กดภาพก่อนก็ได้แชะแล้วก็
ฝันเห็นปู่ดำเนาะครับเพิ่นก็เลย มาตามความฝันเนาะครับ เพิ่นก็ได้นำ อาหารนำขนมจีนครับ
ถือไว้ด้วยพอไปลืมปะ
หมักม่วง
อะไร
ข้าวเหนียว มาถวาย นะครับ
มันไม่แกะ
นี่ครับ
ปู่ไม่แกะพลาสติกออก
เดี๋ยวยายกำลังจะหมด เราโทรไปเกี้ย
ไม่เป็นไรด้วยอันนี้
บอกแกนะให้ไปแกไม่ต้องห่วงเรามองเห็นหน้าเขาไงเราก็เลยโทรกลับไปเขาบอกว่ากำลัง
เขามาบอกแล้วเอาบุญทำบุญให้
บอกว่ามาเอาบุญให้เขา
ไอ้นั่นเรา แลคตาซอย
โทรหายายสดตะเกียเขาบอกว่าใกล้ละกำลังไอ้นี่ ก็เลยบอกว่าบอกแก
เดี๋ยว
สบายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเฮาถ้าไปล่อรุ่นตัวเลขกับทีมงานของ
บอกแกว่าไม่ต้องรอ
คุณพี่เพิ่นนี่เนาะครับ มื้อนี้เพิ่นเป็นสายบุญ เดินทางมาจากพุ่นล่ะครับทางกาฬสินธุ์ครับพี่น้องคุณผู้ชม
เห็นใน YouTube ก็เลย ว่าเขาก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะบ้านเจ้าของแท้ๆก็เลยบ่รู้คือบ่รู้ไหมค่ะก็เลยนำมา
อ๋อ
ค่ะก็เลยนำมา
อนุโมทนาบุญด้วยกัน
ค่ะสาธุค่ะก็เลยอยากมาเบิ่งบารมีเพิ่นไหมค่ะ ก็เลยอยากมาไหว้นี่ล่ะเพราะว่าอยู่ร้อยเอ็ดบ้านเจ้าของแท้ๆที่สิบ่รู้จัก อำเภอเมืองเลยค่ะ
เอาเนาะไหว้พร้อมกันเลยพี่เอาไหว้พร้อมกันเลยค่ะ
เห็นอยู่ช่องไหน
ไหว้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวแป๊บนึง อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภุมมเทวา
พระภุมมเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภุมมเทวา
พระภุมมเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
ขันห้าเราเป็นไง ขันห้าเรานี่ขันห้าเขา
ลืมมา ยังไม่ได้
เออขันห้า
เอาไหม เทียนเราอยู่ไหน
เทียนอยู่ในถุงนั่นแหละอยู่ในนั้นเลยอันนั้นของเขา
เอาไปเอาใส่
อันนี้เทียนเอามาจากหลวงปู่
ได้ยินบอกว่ามึงเอาวางนี่เหรอ
ไม่อันนี้มาจาก
เออไม่ใช่มันพอดีไม่ใช่ของเราขอ เดี๋ยวไม่ให้วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ ว่ามือวางอย่างนี้เหรอเนี่ยไม่ได้รับแล้วปล่อยเลยบอก ให้ลมพัดมาให้แรงเลยนะปู่ลูกหลานมาแล้วสิ่งที่ลูกนิมิต ลูกทำตามที่ลูกนิมิตแล้วเมื่อคืนขนมจีนน้ำยาตลอดทั้ง มะม่วงสุกลูกก็ไปหามามะพร้าวอ่อน ลอยเขาเรียกอะไรนะวุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม น้ำแดงไข่ต้มนม น้ำ เหลือ1,500ลูกได้เตรียมมาแล้วเดี๋ยวขอ1,500ขันห้ามาตั้งนะ สาธุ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 จางกิจธูปควันเทียนสองดอกนี้ข้าพเจ้านางนัชวันพัวพันธ์อยู่บ้านเลขที่ 36/94 หมู่ 15 ตำบลคลอง 2 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหมู่บ้านสวนเทพประทานซอยดอน 29 ณ บัดนี้ลูกได้มาเป็นสะใภ้อยู่ที่ บ้านเลขที่ 224 หมู่ 5 ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ณ บัดนี้ลูกได้มาอยู่ณสถานที่เบื้องพระพักตร์ของศาลหลวงปู่ปู่ดำ บ้านเหล่าตำบล แคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดณ บัดนี้ลูกได้แต่งขันห้า พานทองรองรับพร้อมทั้งธูปเทียนชวาลาตลอดทั้งพวงมาลัยเราอยู่ไหน
ขอไปแล้วนะ
อ๋อพวงมาลัยมะลิสลับดอกรักและดอกรุ่งเรืองมณีหรือดอกดาวเรืองของเมืองมนุษย์ก็ขอพรชัยอันเร่งด่วนจาก ถูกสัตว์กรรมจากหลวง
ทูบเป็นไง
เดี๋ยว
ตั้งสติสติดีๆอย่าเพิ่งมาท่านอย่าเพิ่งมา
ธูปสั่นแรงมาก ธูปสั่นแรงมากเดี๋ยว พี่ถือธูป
ถวายเสร็จก่อน
เอาอันนี้ออกก่อน ธูปสั่น ปู่รับแล้ว
โอ้รับ
ข้าแต่พระแม่ธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพาย
ใส่ไหนจานเราไม่มี
พระแม่ทั้งสี่จงมาเป็นที่พยานในครั้งนี้วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำคุณงามความดีได้มา ถวายณภูมิที่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางหลวงปู่ดำ
ใส่จานใส่นี่เลยก็ได้เนาะ
ณแห่งนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาลุกขเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นพรหม14ชั้นบาดาล21ชั้นธรณีณบัดนี้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแม่นางไม้แม่นางตะเคียนทองนาคีนาคานาคราชปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ปู่สมเฝ้าทรัพย์ปกปักรักษาแม่ตะเคียนทองแม่ยาจอมทองแม่ยาจอมเงิน ทุกๆพระองค์ณที่นี้ปู่ชีพขาวปู่ชีวทุกๆพระองค์ ปู่สมความทรัพย์ปกปักรักษาณสถานที่นี้ขอพระองค์จงมาช่วยเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยญาณบารมีของข้าพเจ้าที่ได้สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติณบัดนี้ลูกได้มาทำตามนิมิตฝันแล้วณบัดนี้ลูกได้ทำตามสัจจะแล้วได้นำส้มสุกลูกไม้ตลอดทั้งมะม่วงสุกที่ลูกได้ฝันขนมจีนน้ำยาไข่ต้ม ข้าวเหนียวน้ำสะอาด วุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อมน้ำแดง ขันห้าพานทองรองรับมาถวายปู่ขอพระองค์ท่านจงเสด็จมารับและเสวยให้หนำสำราญเพื่อเพียงพอกับความต้องการของพระองค์ท่านและได้โปรดประทานพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าและกุลบุตรวิดาที่มาทุกๆคนในที่นี้ที่ได้ทำข่าวทำคลิปของอะไรนะ
นี่ฮะประมวล
เฮฮาพาม่วนก็ขอให้มีชื่อเสียงคนที่เป็นบุตรหลานลูกหลานสายใยสายยานสายบารมีของพระองค์ท่านแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจงหลั่งไหลเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยชมช่วยสร้างบุญสร้างบารมีหากหลวงปู่หากปู่ท่านโปรด อีสานเรียกอะไรนะโผดผายหรือเปิด บุญเปิดบารมีเปิดโชคลาภเปิดแสงสว่างเปิดการเงินเปิดการทองเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างณบัดนี้ก็ขอให้พระองค์ท่านช่วยเปิดด้วยเปิดแล้วก็ขอให้ทุกคนหลั่งไหลมาในญาติธรรมทุกๆพื้นที่ธรณีทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่นอกประเทศไทยให้ได้เข้ามาชมกันให้ได้มากมายให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ให้เฮฮาพาม่วนโด่งดังและให้ตัวข้าพเจ้าณจวันพัวพันธ์โด่งดังให้ตัวข้าพเจ้าจะประกอบกิจอะไรที่ลูกฝันแล้วพระองค์ท่านบอกว่าทำตนเสียสละให้เป็นประโยชน์วันนี้ลูกได้มาทำแล้วหากให้ลูกได้ทำอย่างนี้สิ่งที่พระองค์ท่านต้องการณบัดนี้ก็ขอให้พระองค์ท่านจงรับรู้รับเห็นเป็นพยานและได้โปรดมาประทานพรชัยหากกรรมหนึ่งกรรมใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วผิดพลาดพลั้งประการใดด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีรู้เท่าถึงการก็ดีรู้ไม่เท่าถึงการก็ดีขอทุกๆพระองค์จงได้โปรดประทานอภัยโทษและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและกุลบุตรธิดาในที่นี้ด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญจงทรงพระชนมายุยืนนานจงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดนะพระพุทธเจ้าค่ะข้าพเจ้าขอพรชัยอันเร่งด่วนจากพระองค์ท่านทุกๆพระองค์ จงได้โปรดประทานพรชัยให้แก่ข้าพเจ้ากุลบุตรกุลธิดาและทุกคนในที่นี้ขอให้พระองค์ท่านจงได้โปรดประทานแม่พระพายเจ้าขาแม่พระเพลิงเจ้าขาแม่พระธรณีเจ้าขาเทพทั้งสี่แม่ทั้งสี่เจ้าขาขอพระองค์ท่านจงโปรดนำพาเปิดแสงสว่างเปิดโชคลาภให้เกิดก้องเสียงหลีดเลไลนก สิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายจงปู่ก้องว่าสถานที่นี้เมื่อเปิดแล้วจะโด่งดังณที่นี้จะมีญาติธรรมบุตรหลานพระองค์ท่านหลั่งไหลมาขอพระองค์ท่านจงเป็นทิพยานในบัดนี้สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีศีลบารมี30ทัศบารมีทั้ง30ทัศนั้นขันติบารมีข้าพเจ้าได้อธิษฐานแล้วนะได้มาแล้วกระทำตามที่ข้าพเจ้านิมิตฝันขอปู่ดำจงทรงกระเสมสำราญจงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ชื่อเสียงท่านกระจรกระจายไปทั้ง ในทั้งนอกทั้งในประเทศต่างประเทศให้เป็นที่รักใคร่ของเหล่ามนุษย์ให้เป็นที่รักใคร่ของเหล่าเทวดาณต่อไปนี้ข้าพเจ้ากุลบุตรธิดาเฮฮาพาม่วนทุกชาวคณะทุกคนที่อยู่ในที่นี้และที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆที่ทุกๆคนทุกๆนามที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีเอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีขอทุกๆคนจงได้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดนะพุทธเจ้าค่ะและขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งประการใดที่ขัดขวางติดขัดอึดอัดก็ขอให้พระองค์ท่านช่วยเปิดให้คลายให้หายให้มีแต่คำว่าร่ำรวยให้มีแต่คำว่าร่ำรวยให้มีแต่คำว่าร่ำรวยให้มีแต่คำว่าสมหวังให้มีแต่คำว่าสมหวังให้มีแต่คำว่าสมหวังให้มีแต่คำว่าสำเร็จให้มีแต่คำว่าสำเร็จให้มีแต่คำว่าสำเร็จให้มีแต่คำว่าสำลิดผลให้มีแต่คำว่าสำลิดผลสำลิดผลทุกๆประการเถิดขอให้ได้เงินแสนเงินล้านสาธุสาธุ
สาธุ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 
สาธุสาธุ
สาธุ
ปัก
ขออนุญาตนั่งขัดสมาธิขันมา
โอ้
ปู่จะบอกอะไรลูกหลานไหม
ออกไปนิดนึง ปู่จะมาไหม
ปู่มาก็ขอรอบน้อยงานเชิญเลยนะลูกขอ ให้ท่านมีกล้วยไข่หวีงามอันรสโอชา ขอถวายแด่พระองค์ท่าน
องค์ไหนจะมาก่อน 0 6 6หรือ9 6 9 6 9 ขอหนึ่งค่ะ บอกชัดๆเด้อปู่เอ้ยอย่าบอกเป็นปริศนาและลูกเต่าปึกหนา
ขอตรงๆเนี่ยนะปู่เด้อ
บอกตรงๆบอกชัดๆโดดจะให้เป็นปริศนา
บอกตรงๆผู้ขา บอกตรงๆ
ให้แล้ว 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 ตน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 ให้แล้วตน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 ให้แล้วตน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  ให้แล้วตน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  ตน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 โอ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
ด้วยด้วย
ไปแล้ว